สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไป Camping ผิงไฟดูพิพิธภัณฑ์ไปบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกรอบเมืองดูก่อนนะคะ เราออกจากซานฟรานซิสโกขับรถประมาณ1ชั่วโมงครึ่ง ก็ถึงที่เขาเรียกว่า campground ที่นี่ก็จะเป็นที่เขาอนุญาตให้คนมาตั้งแคมป์ โดยบางคนก็จะใช้รถ RV รถ mobile home บางคนก็จะใช้รถส่วนตัวก็มากางเต็นท์นอน นี่แหละค่ะ วันนี้ไม่ใช่วันหยุดคนไม่หนาแน่นเท่าไหร่ แต่ก็นับว่าเยอะอยู่ เรามาถึงเราก็จัดแจงขนของลงจากรถของเราเพื่อนๆทั้งสามมาก่อนหน้าแล้ว เข้าจักรยานมาด้วย เราก็ไปจอดตรงนี้นะคะ ไอเสานี่น่ะ เป็นที่ชาร์จไฟของรถ mobile ที่ชาร์จไฟก็ได้ที่เติมน้ำก็ได้ แล้วก็ที่ดูดซ่วมด้วยนะคะ ไอตรงนี้ค่ะ ดูนะคะ
Anything else in there you can use, just go for it.
This is your box.
I've got a red cup here, Andy.
Believe me, you should wait until later in the evening. It's going to be much more fun <laughs> taking videos of us when we're all drunk.
Yeah, I'm not sure
I'll be dancing later, so I want you to make sure you get that
I'm kosher with his filming.
She has her own YouTube.
completely.
Yeah.
Yes.
Well, send us a link.
Try to keep me out of these videos.
Well, send us a link to the channel so we can check it out.
Yeah.
ค่ะ วันนี้แต่เขาไม่ให้เราค้างคืนที่เต็นท์ด้วย เขาเห็นเราเป็นคุณหนู เขาก็เลยพามาโรงแรมใกล้ๆแถวนี้ แต่ว่าโรงแรมในป่าแพงหูดับตับไหม้เลย มาเดินชมหลังโรงแรมนะคะ มีต้นแอปเปิลร่วงเต็มดินเลย แล้วก็หลัง โรงแรมจะมีที่นั่งพักผ่อน
And this is Paula relaxing at the hotel.
สบายๆ หญ้าเขียวขจี
She looks happy.
ขอพักสักตั้งเถอะ ตะวันเริ่มจะแสงอ่อนลงแล้วเราจะกลับไปที่แคมป์หาเพื่อนๆไปทานอาหารเย็นที่นั่นกัน
Check out what we need
มาถึงเขาก็เตรียมฟืนไฟไว้เรียบร้อยนะคะ แต่เตานะทางแคมป์เขาจะมีให้มีเตามีโต๊ะ แต่เก้าอี้เราหามาเอง เอาเอกเขนกเชียวคุณชาย ไป hiking มาเหนื่อยอะสิ นี่เต็นท์นี่ของไม้
This is asparagus.
I think that might work.
You have asparagus.
ย่าง asparagus หน่อไม้ฝรั่ง ขอสักจอกเถอะ ผู้ให้ควรหนีผู้ดีควรใส่ พ่อครัวใหญ่เราค่ะ เน
Go on then, mate.
ลนี่
Tell me.
ทำงานยังไม่เกษียณนะคะ อยู่บริษัทคอมพิวเตอร์ เงินเดือนล้านกว่าบาท เงินเดือน1.3 ล้าน
Oh, God.
เขาได้ขาแกะมาขาหนึ่ง ขานี้เขาบอกว่า ราคา 60 เหรียญ
Do you know why I'm not interested in that?
Because you're wrong.
ดู พ่อครัวใหญ่
I'm not going to Switzerland.
ส่วนมากเนลนี้จะเป็นพ่อครัวประจำกลุ่มนะคะ อันนี้มันฝรั่งนะคะ ห่อมาย่าง นี่คุณไม้กำลังจะปรุงเขาใส่เกลือที่ขาแกะ
Making a video, it's so surprising to see British people that care about
แล้วเนล ก็นำไปย่าง แค่ นี้เองอาหารฝรั่งทำเป็นอยู่อย่าง
cooking well.
เดียว
They haven't met bloody Neil.
คือย่าง
Okay, if this starts
ย่างหมู ย่างไก่ย่างเนื้อย่างสเต็ก
going up in
Yeah.
อะไรทุกอย่างย่าง
flames, tongs, turn it, okay?
บอกว่าหัวมันน่ะ
Yep.
I'm going to go wash my hands.
บ้านเราเอาซุกขี้เถ้าเข้าไปเลย
Good.
ไม่ ต้องมาย่างแบบ
I'm just going to communicate with my lovely wife.
นี้ ระหว่างที่รออาหารสุกก็นั่งดื่มกันไป
So we got.
Hitchhiker's Guide to the Galaxy, where the pig comes out and introduces himself.
เครื่องดื่มนี้ จะนำมาเองนะ
Oh yeah, that's one of the
Oh, I have
ต่าง
classic ones,
lovely
คนต่างนำมา
yeah.
haunches. I think I'm doing.
Mm-hmm.
<laughs>
ช่วงบ่ายๆเราก็ไป
วันนี้มาเที่ยวทะเล
เดินเล่นทะเลกันนะชายหาดชายหาด
สี ชายหาด
ไม่ค่อยสวยเหมือนบ้านเรามีปะการังเน่าแล้วก็ส่งกลิ่นไม่ค่อยดีด้วย ไปเดินเล่นแต่ว่าอากาศเย็นมากหนาว หนาวมากหาดทรายก็ไม่สวยเหมือนบ้านเรา มิน่าฝรั่งถึงมาเที่ยวบ้านเรากันจัง ลมแรงเลยล่ะ เสร็จแล้วก็ไปชมพิพิธภัณฑ์ของเมืองพอยต์เพลย์ พิพิธภัณฑ์ที่นี่เขาทำได้เหมือนมากเลยนะคะถูกใจเด็กๆมากเลย คล้ายๆกับเขาเอารูปเขาเอาของจริงมาสตัฟไว้ นกเล่นน้ำก็มีน้ำจริงๆ งูก็เหมือนงูจริงๆ สี ดู แมวกระต่าย เหมือนมาก เสร็จแล้วเราก็ขับรถกลับแคมป์ ไปหาเพื่อนๆกัน รอบกองไฟเวลากลางคืนเขาก็ จะเสิร์ชหาที่เดินกัน
Are you taking a video?
พอตื่นเช้าก็เอาละเริ่ม
Taking a video. So don't stay there.
หาเส้นทางไหนที่มัน เหมาะสมที่มันวิบากมากน้อยแค่ไหน แต่วันนี้พวกเขาเลือกเส้นทางเบาๆ เห็นใจสมาชิกใหม่ <laughs> เอาแบบไม่สูงชันมากนะลูกพี่นะ เดี๋ยวคุณป้าพอลล่าจะแอละแหน่นี่คือชื่อเส้นทางนะคะ ปีศาจ Devil อะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน ไปกันละ สี่หนุ่มสี่
So fun we had last night, Andy.
มุม เดินไปไม่ต้องรอ
Yeah. Because none of you knew where you were going and I was getting lost.
Oh yeah, I remember
ทางเริ่มจะลำบากขึ้นนะคะ
at that junction.
แคบๆ
Map when you need it. You say we haven't done this before? We haven't.
We have 4.5 pounds, so I got plenty of
ก็เดินชมนกชมไม้กันไป มีอะไรถ้าเจอ
meat.
ต้นไม้แปลกๆหรือสัตว์แปลกๆเขาก็จะหยุด ดูกัน
We're going the right way.
สะพานก็มี
Look at the size of that one.
Right, because it's steeper.
ไม่รู้เขาไปสร้างไว้ได้ทั่วถึงเอาเริ่มถกกันแล้วจะเลี้ยว
No. You want to believe me, you want to go this way.
ซ้ายหรือเลี้ยวขวา
That way's all out in the sun, and you're climbing really.
เลี้ยว ขวานี่ อ้าว 20 ไมล์ป้าไม่ ไหวแล้วลูกเอ้ย
Believe me, this is the way to go.
That's fine.
เลี้ยวซ้ายประมาณ10 ไมล์ก็โอเค
Okay.
อยู่
It's not that steep, it's a proper...
ตกลงจะไป ทางไหนคะแน่
You understand where we're getting this information from?
จกตากัน เอา คุยกันให้รู้เรื่อง
That's what it says in the guide as well, by the way.
เด้อ
All right. Okay. Well, Paula,
ไม้หัน มาถาม
do you know about poison oak?
ว่า
Stay out of pubs.
พอลล่ารู้จักต้น Poison oak ไหม
You know, yeah.
Avoid soccer games.
ก็หมาก ตำแยบ้านเรา
Yeah, I mean, we don't plan to go to any events.
ดีๆนี่แหละ
So, I mean, I really don't see it.
โอเค แต่มีเยอะมาก
I don't see that much of a risk because it's exactly what we're going to do. So.
Yeah, and I mean, well, we're on a Swiss flight, so the Taliban aren't going to kill the Swiss.
Oh, you know, I'm sure the Taliban hold the Swiss in the same high regard you do.
That's right. You would attack the Swiss.
Oh my God.
ป๊าด ทางแคบปานนี้ก็ยังมีคนขี่จักรยานมาอยู่ สูบ่ย้านตกเหวบ่ โอ้เนาะฝรั่งนี่ เป็นไปละ เอาถือว่าขายาวก็ ไปก่อนเลย คนขาสั้นจะไม่ไหว นี่ตอนขึ้นนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ พอทน พอปีนพอป่าย แต่ตอนขาลงนี่โอ้โห เพราะว่ามันชันมากไง แล้วก็ไม่ลงทางเดิมด้วย เขาลงทางลัดมันชันแล้วทีนี้
Tell
มันต้องใช้เข่าย่อเข่าลงไปเยอะ ลูกสาวบอกว่าแม่ห้ามลงนะขึ้นได้ อ่ะ ขึ้นแล้วไม่ให้ลงจะให้นอนอยู่บนภูเขาเลย ในที่สุดเราก็มาถึง ยอด เห็นไหม เรามองเห็นภูเขาอื่นๆเพียบเลย ชมวิวกันก่อน ขึ้นมานาน มีออฟฟิศด้วยอยู่ข้างบนเป็นสถานีอะไรสักอย่างตรวจอากาศหรือเปล่า แล้วก็หรือไฟป่าอะไรเนี่ย มีเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่หนึ่งคน นั่นจะเป็นเสาอินเทอร์เน็ต ถ้าเป็นบ้านเราเรียกว่าเสาอินเทอร์เน็ต โอ้โหมันก็ส่งได้แต่ว่ามันอยู่สูงอยู่ไกลอยู่ ในที่สุดเราก็ลงมาถึงรถของเรารถยังอยู่ไม่มีใครขโมยไป อีแม่ขาลากแล้ว เอา ลุงเดียวมีอะไรเอาปรึกษากันก่อน เย็นนี้จะรอบกองไฟกินอะไรกันอีก ว่าไป
We just go there for lunch.